สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลานะครับ ทุกท่าน วันนี้นะครับ ผมนะฮะแอมนะครับ จะพา พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวตกปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยไร่นะครับ พี่ๆน้องๆที่ชอบการผจญภัยหรือว่าชอบการตกปลาในเวลาค่ำคืนหรือ Night Fishing นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยช่วงนี้ปลาเข้า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคืนนี้ เราจะได้ตัวมา โชว์พี่ๆน้องๆหรือเปล่า คืนนี้รู้กันครับ Night Fishing ครับที่อ่างห้วยไร่ครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วย กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับแวะเติมเสบียงกันก่อน คืนนี้อยู่ยาวแน่ๆ นี่นะครับ นี่ครับทักทายคุณแม่เจ้าของร้านซะก่อน สวัสดีจ้า เนี่ยถึงแล้วนะครับ อ่าง เก็บน้ำห้วยไร่ วันนี้มีน้องๆนักตกปลานะครับ อยู่แถวนี้ด้วย นี่นะครับ งูเหลือมโฮมสเตย์ อ่านี่นะครับน้องเขา ได้ตัวกันเมื่อเช้านะครับ เป็น เป็นปลา ยี่สก อ่าอ่า ไซส์สวยนะฮะ นี่ครับที่ไม้งูเหลือมโฮมสเตย์ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันครับ เราจะโดนกันไหม นี่น้องๆเขาได้ไปก่อนแล้ว นี่ครับตกชิงหลิวเหมือนกันนะครับ ตัวอะไรนะ
ถ้าหรือหรือว่าถ้าพี่อยู่ที่ทำงานก็ลองลองดูก่อนก็ได้เผื่อเผื่อมันอยู่แล้ว ได้ซื้อ อ๋อ โอ้ โอเคพี่โอเค
<laughs> ปลาสร้อยนะครับ
โอ้ใหญ่อยู่เนอะ
ดูผลงาน ไม่ครับตัวอ้วนๆปลาสร้อยนะครับ ที่ งูเหลือมโฮมสเตย์ เจอกันหรือเปล่ากับหมายงูเหลือมโฮมสเตย์ครับที่เดิม วันนี้ตกเป็นระยะ สามจุดหก นะครับใช้คันระยะ สามจุดหก นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่น้องๆข้างๆได้หลายตัวละ มีกำลังใจ และน่าจะโดนในคืนนี้ เอาแล้วครับโดนแล้วฮะ น้องด้านข้างนะครับโดนแล้วครับ
แอมบ่อ่อยลู
ปลานิลเหรอ อ่าลงเลยน้ำมาหัวเข้า
อืม
เออเตะน้ำมาหัวเข้า ลงเลย อ่านั่นได้ตัวแล้วปลาสร้อยครับ
ไปเหรอ
ปลาสร้อยปลาสร้อย บรรยากาศยามเย็นนะครับสวยงามมาก ถ้าโดนยี่สกจะสวยงามกว่านี้ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ ดูแต่ในภาพถ่ายมัน มันไม่ได้อารมณ์ ส่งได้แค่ภาพถ่ายครับ แต่ถ้าอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ หอน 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 อ่ะมา สวยๆสิ
เปลี่ยนท่านั่งหน่อย อืมไว้อย่างนั้นเนาะ
นั่นไงโดนแล้วครับ โดนแล้วครับจานวัดโดนแล้วตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ มาครับมาครับ โอ้ยนิมเบอร์นะครับ นี่ครับนิมเบอร์ครับ สวยๆเลย ไม่นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ค่อยไหลลง
ไม่นะครับ ไซส์สวยๆเลย ประมาณ หกเจ็ดขีดแปดขีดนะครับ นี่นะอุ้ย นี่ครับ สวยเลย ไซส์ฝ่ามือครับ
น้อยแต่พี่พี่
เล็กกว่านิดหน่อย อื้อหือ ยอด นี่นะครับฝีมือครับ กลางคืนจะเป็นไซส์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ
อย่างนักเหงาป่าธรรมชาติ
สุดๆอ่ะ มาแล้วครับนี่ครับที่เราตามหากัน ปลานิลไซส์สวยนะครับ แบบนี้นะครับ ไซส์ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีด ราวๆนั้นนะครับ กินนะครับเต็มปากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีมือถือกล้องเดี๋ยว ไฟฉายใส่หัวก่อน นี่ครับ นี่ครับปากบนนะครับ เห็นไหมจ๊ะ นี่เข้าปากบนเลย สวยๆว้าว นี่จ้า ตามหากันมา
สามชั่วโมงแล้ว
เพื่อตัวนี้เลยนะครับ มาแล้วจ้า ที่รอคอยนี่ปลาสร้อย ปลาสร้อยเอ่อ อ่างห้วยไร่นะครับไซส์สวยนะครับปลาสร้อยไซส์นี้ ไซส์ลาบ กว่าจะหากันเจอนะครับ สามทุ่มกว่าแล้ว
Oh no!
เป็นไงครับจาน็อต
ตังทุนยังไม่ได้เลยครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวมีผลงานจะโชว์เรื่อยๆนะครับ อ้าว ครับ ตีสองแล้วไม่ไหวแล้วครับวันนี้ปิดคลิปกันก่อน อ่ะเจมถือหน่อย อ่ะมาดูตัวปลาก่อนครับปิดคลิปแล้ว วันนี้ได้อะไรกันบ้าง ว้าว นี่เป็น ผลงานทริปนี้นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไร่ ไนท์ฟิชชิ่ง ก็จะเป็นปลานิลนะฮะ ไซส์ก็ประมาณ เจ็ดแปด ขีด หกเจ็ด ขีด เจ็ดแปด ขีดนะฮะ ขอบพระคุณครับ พี่ๆที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รอบหน้ามีคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ สถานที่ตกปลาที่ไหนที่ มีตัวแบบนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ชมอีกนะครับ อ่ะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ